ค่ะ
ที่นี่มณฑปวัดชุมแสงนะคะ ข้างบนจะมีพระธาตุ เชิญเชิญค่ะ <laughs> ใช่พระธาตุเปล่าไม่รู้ โบราณมากเลย
ประตูเก่าเนาะ
อืมโบราณมาก
พื้น พื้นก็เป็น
พื้นก็เริ่มชำรุด
เริ่มชำรุดเสียหายนะคะ
อืม
และมีวัชพืช มีโพ ต้นโพนี้ก็ขึ้นคู่กับ พุทธศาสนานะคะ เจอกันอยู่เรื่อย แอนติกดีค่ะ สวย ข้างบนสวย ไม่เคยขึ้นเลยนะเนี่ย ตอนนี้เป็นพระอุโบสถของวัดชุมแสงนะคะ รอบๆ ต้นไม้เขียวชอุ่มค่ะ วันนี้อากาศดีสดชื่น ได้มีโอกาสมาไหว้
อืม
สวยมาก
ข้างในเป็นมณฑปเก่าค่ะ
ด้านนี้เป็นศาลาค่ะ ฟ้าใส
เก่ามาก
ข้างในนะคะ เอาเราเข้าข้างในกัน นี่คือแบบภายในนะคะ อืม ไม่เคยเห็นเลย สวยมาก
เขาบอกว่ามีพระธาตุเราก็ไม่ทราบประวัติแน่นอนนะ ว่าจะมีหรือเปล่า
ทราบประวัติไหมคะ
ก็ต้องถาม
ถามท่านเจ้าวาดใช่ไหมคะ
ถาม ถามท่านเจ้าว่า
เดี๋ยวเรามาดูรอบๆกันนะคะว่าภายในนี้ ภายในมณฑปนี้มีอะไรบ้าง ด้านข้างก็จะเป็นพระพุทธรูปนะคะ วางรอบ ก็ เก่านิดนึงค่ะ ตามภาษา ยังไม่ ไม่มีใครมาทำความสะอาดนะคะ ก็ไม่ค่อยมีคนดูแลเท่าไหร่ ตรงนี้ค่ะเป็นเหมือนกับ พระบาทนะคะ รอยพระพุทธบาท จำลอง ไม่ทราบว่าสร้างปีพศไหน แต่ดูจากสภาพแล้วคาดว่าเก่ามากแล้วค่ะ มีป้ายนะคะ มีป้ายบอก แต่รู้สึกว่าป้ายจะชำรุด ชำรุดเนาะ ตรงนี้ก็น่าจะมีคนขึ้นมากราบไหว้พอสมควร พอเราเห็นมีเหรียญมีอะไรอยู่นะคะ มีเหรียญอยู่ด้วย ด้านนี้ก็จะเป็น พระพิมพ์ค่ะ องค์ใหญ่ค่ะ พระอะไรคะเนี่ย มีใครทราบบ้าง พระอะไรเอ่ย ข้างหลังก็จะเปิดประตูออกไปนะคะ เป็นประตูเหล็กก็เป็นศาลาธรรมสังเวชค่ะ เป็นศาลาหลังใหม่ที่หลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสท่านสร้างนะคะ เป็นหลังคาทรงไทย ทำด้วยไม้สักสวยค่ะ สวยมาก แต่ก็นะคะ คงไม่อยากมีใครมาใช้บริการสักเท่าไหร่ ด้านซ้ายก็จะเป็นที่ฌาปนกิจนะคะ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นพระพุทธรูปนะคะ เป็นพุทธรูปทั้งหมด มีพระประธานนะคะ
พื้นเดินต้องระวังหน่อยนะคะมันเริ่มทรุดแล้ว
พื้นก็ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าพื้นชำรุดแล้วก็ค่อนข้างชำรุด
อืม
กระเดิดเขาเรียกอะไรนะกระเดิดใช่ไหม
อืม
พื้นทรุดแตก
พื้นทรุดแตกเอียง
น่าจะต้องมีการบูรณะนะคะ ถ้าบูรณะคงจะสวยมาก ข้างบนสวยค่ะ ข้างบนแต่ก็มีรอยรอย แตกรอยซึมของน้ำนะคะ มีรอยอยู่ทั่วไป นี้ ใช้ให้ดู ค่ะ เดี๋ยวเราจะมากราบพระธาตุด้วยกันนะคะ เราจะมากราบพระธาตุด้วยกัน ก็อาจจะไม่ถนัดนัก ก็ทำตามเท่าที่ทำได้ค่ะ สาธุด้วยกันนะคะ ตรงนี้เราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นพระธาตุของพระอรหันต์พระองค์ใด หรือว่าของพระพุทธเจ้านะคะ เดี๋ยวก็ต้องถามท่านเจ้าอาวาสอีกทีหนึ่ง ก็อยากให้มาเที่ยวชมกันนะคะ สวย เก่าแก่ค่ะ ปกติก็ไม่ได้เปิดนะคะ วันนี้ก็เลยเปิดก็เลยลองขึ้นมาดู เก่าแก่ทีเดียวค่ะ พื้นทรุดนะคะ ก็เดี๋ยวก็ลองเดินออกประตูค่ะ มีประตูอยู่ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ มีห้าประตูหรือเปล่าคะ หนึ่งนะคะสอง
สี่ประตูค่ะ
สาม สี่ อ๋อ มีสี่ด้าน มีสี่ประตูนะคะ อ่า สี่ทิศ มีทิศนี้นะคะ ประตูนี้ แล้วก็เลื่อนไปค่ะ อีกประตูหนึ่งคือประตูนี้ เปิดไว้ทั้งหมด อุ๊ย ประทานโทษที่ชน ประตูด้านหลังนะคะ อ่า ประตูอีกด้านหนึ่ง ก็มีข้างนอกเป็นระเบียงค่ะ ระเบียงรอบๆไปดูกัน พื้นก็ค่อนข้างชำรุด ต้องระวังหน่อยนะคะ ข้างนอกมีระฆังค่ะ มีระฆัง มีระฆัง ตอนนี้ก็เป็นศาลานะคะ มีระฆัง ก็เก่าทีเดียวค่ะ ตีได้ไหมคะ ลองตีหน่อย ขอระฆังหน่อยนะคะ ใช้การได้อยู่
ดังเสียงดังกังวานระฆังเก่ามาก
เสียงดังกังวานดีค่ะ แต่เป็นระฆังที่เก่ามากจริงๆค่ะ นี่ลองไปดูด้านเหนือกันดีกว่าจะเป็นยังไง ก็พื้นนะคะ ก็มีพวก หญ้าขึ้น ก็พวกนกอะค่ะ นกเขาทำ โทษนกด้วยกัน แต่ตามธรรมดาเนาะพื้น ถ้ามันมีดินอยู่บ้างก็ ย่อมมีหญ้าขึ้น ด้านนี้ก็เช่นกันค่ะมีระฆังรอบๆเนาะ ด้านนี้ก็เป็นพระอุโบสถนะคะสร้างตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ข้าพเจ้ายังไม่ได้เกิดเลยค่ะ ยังเป็นวุ้นอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ รอบๆบริเวณเขียวชอุ่มสวยงามค่ะ เป็นวัดที่สวยสงบ ร่มรื่น
แต่มณฑปนี่ต้องบูรณะเยอะเลยข้างบนสวยมาก
มณฑปนะคะต้องบูรณะ เป็นมณฑปที่สวยข้างล่างมองแล้วเป็นมณฑปแบบห้าเหลี่ยมใช่ไหมคะ ห้าเหลี่ยมหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ห้าเหลี่ยมนะสวยไม่ค่อยเห็นที่ไหน
ยอดสวย
ยอดสวย เสียแต่ว่าเราไม่ได้บูรณะเท่านั้นเองค่ะ
แต่ต้องบูรณะอีกเยอะ
บูรณะกันเยอะ ท่านใดมีจิตศรัทธานะคะจะช่วยบูรณะมณฑป ก็ติดต่อท่านเจ้าอาวาสเลยค่ะ อ่าตอนนี้เราก็กลับกันดีกว่านี่ลงบันไดนะคะบันไดบันบันไดพญานาคค่ะ พญานาคก็ยิ้มหวานอยู่ตรงบันได เราก็ค่อยๆลงไปถ้าไม่ค่อยลงก็จะทิ่มลงไปค่ะ สูงบันไดสูงทีเดียว ระหว่างราวบันไดก็จะมีต้นโพขึ้นเล็กน้อย ถึงปานกลาง นี่ตรงนี้ก็มีต้นโพนะคะต้นโพจะขึ้นทั่วไป อันนี้ เป็นโพที่ ใหญ่นะคะ ใหญ่แต่ตรงโคนๆ ตรงอื่นก็มียักษ์ใหญ่ ก็ดี ขึ้นแบบนี้ดี เขียวชอุ่มค่ะ ที่เขียวนี่ไม่ใช่อะไรตะไคร่น้ำเยอะ ระวังลื่นหน่อยนะคะหน้าฝน นี่พญานาคนะคะพญานาค พญานาคที่ นี่สวย อ่าอันนี้เราลงมาแล้วค่ะ ลงมาก็อากาศดีสวย สดชื่น พระอุโบสถค่ะ พระอุโบสถวันนี้ดูสง่างามดูสวยอ่ะ จริงๆโบสถ์ส่วนมากจะไม่ค่อยสวยนะ แต่โบสถ์ที่นี่จะสง่างามจะสวย ทรงสูงค่ะ เพิ่งบูรณะมาไม่ไม่ไม่เท่าไหร่บูรณะมาไม่ไม่สักกี่ปีเอง ทาสีทาอะไรใหม่ ดีค่ะรอบๆศาลาต้นไม้ ชอบที่วัดนี้คือเขียวชอุ่มสวยงาม แล้วก็ เสียงนกร้องนะคะ และนี่ดอกไม้เป็นดอกอะไรก็ไม่รู้ใครรู้บ้าง ดอกอะไรคะพี่ ทราบไหมคะ
ไม่ทราบค่ะ
เดินมาใกล้ๆหน่อยหยิบหน่อย หยิบให้ดูหน่อย
ดอกอะไรที่ขึ้นอยู่ในน้ำ
เขาเรียกดอกอะไรนะ เราก็เคยเห็นเนาะ แต่ว่าเราไม่รู้จัก
ใช่ ขึ้นอยู่ในน้ำ
อยู่ในน้ำเนี่ย เป็นก้าน
จะงามมากในน้ำ
ๆ ดอกอะไรก็ไม่ดอกงามมากเลย สวย สวยอ่ะ ก็ชอบ ชอบดอกไม้ ในวัดก็มีดอกไม้ให้ดู มีบัวด้วย มีบัว มีอะไร เป็นอ่างค่ะ อ่างน้ำพุสองชั้น แต่ตอนนี้ไม่มีน้ำพุ มีแต่ดอกไม้สวยๆให้ดูไปก่อน ดอกไม้สวย วัดงาม ต้นนั้นต้นจำปี เราไปดูต้นจำปีกัน หน้าตาเป็นไง มีดอกด้วย ดอกบานแฉ่ง นี่ดอกจำปี อ่า สวยไหม สวย ก็สวยทั้งนั้นเลยดอกไม้เนาะ อ้าว อันนี้ยังตูมอยู่นะคะ ยังตูมอยู่ ดอกตูมก็มี ดอกบานก็มาก อันนี้แรกแย้มค่ะ ถ้าเด็ดไม่ได้นะ เขาบอกถ้าเด็ดดอกไม้วัดเนี่ย จะกลายเป็นเปรตหรือเปล่า นี่ไม่รู้เหมือนกัน ใช่ไหมคะ ของวัดใครขโมยของวัดไปเป็นไงเนี่ย บาปกรรมนะ วันนี้เราจะมาถวายเทียนที่วัดชุมแสงกันค่ะ ระหว่างรอเทียนแล้วก็เดินชมวัดไปเรื่อยๆนะคะ นี่ สวย
มณฑปสวยมากมองไกลๆ
มองไกลๆสวยนะ เราลองมาดูสิมณฑปสวยจริงหรือเปล่า สวยไหม สวยนะ
อืม
เนี่ยค่ะ ว่างๆก็มาเที่ยวกัน มาดูมณฑป มาซะให้ได้ รอบๆก็ ก็เป็นฐานนะเนาะ เป็นสี่เหลี่ยม ฐานสี่เหลี่ยม ข้างบน ข้างบนเหมือนเป็นหกเหลี่ยม แต่ก็มีสี่ประตู สี่ เอ๊ะ หกหรือแปดแบบเนี้ย แปดเหลี่ยมปะ น่าจะแปดเหลี่ยม ด้านนี้สามเนี่ย ตรงนั้นสี่ แปด สี่ สี่ แปดเหลี่ยมอะ นับ ขึ้นมานับดูเองแล้วกัน อยากรู้มานับเลย แต่ข้างๆก็สี่เหลี่ยมนะคะ บนฐานสี่เหลี่ยม แต่ข้างบนเป็นมณฑปแปดเหลี่ยม แปดเหลี่ยม สี่ประตูค่ะ ไม่ได้ใบหวยนะ <laughs> สวย ยิ่งหน้าฝนได้ยิ่งสวย เขียวสดชื่น เนี่ย ตรงบันไดนะคะ บันไดพญานาค เห็นโบสถ์ ข้างบน ก็อย่างเงี้ย ฐานล่างก็เป็นสี่เหลี่ยมค่ะ รอบๆก็เป็นต้นว่า อุ้ย ลื่น พื้นลื่นมาก ด้านนี้นะคะ ดูไป อืม ต้นว่าต้นใหญ่เดินไป ดูไป สวยอะข้างบนจะเป็นแบบนี้ สี่เหลี่ยมค่ะ ยาวไปจนถึงศาลาธรรมสังเวชนะคะ ตอนนี้ก็ต้นว่า ต้นว่าแล้วก็ต้นว่า มีต้นว่าเยอะ แต่ไม่มีลูกค่ะ ยังไม่ใช่ฤดูกาลนะคะ โอเคค่ะ สำหรับการนำเที่ยววัดชุมแสงครั้งนี้ ก็เป็นไงคะ ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
คราวหน้ามาอีกไหม
ก็กะว่าจะมาอีกค่ะเนี่ย
มาทุกวัน
<chuckles> เพราะชอบมณฑปชอบขึ้นไปไหว้บนบนมณฑป
อ่า สวย แต่ต้องสะอาดนิดนึงเนาะ โอเคค่ะ
แต่ รู้สึกว่าน่าจะบูรณะอีกเยอะ
อืม ค่ะ อ่ะ วันนี้เราก็จบการเที่ยวสักเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ